มีค่าเล่าเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเกมกัน ซึ่งเกมที่ผมจะมาให้ทุกคนเล่น มันไม่ใช่อะไรนอกจากเกมดออีกแล้วล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปเล่นกันเลย ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ อ่ะเออใครที่สนใจ ขอตัดบทแป๊บหนึ่ง คือใครที่สนใจ อยากช็อป อยากอะไร หรืออยากคุยกับเราโทรมาได้ ที่ โทรมาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วย ครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือช่องเรามันต้องเน้นนะครับ คือ ช่องของผมเนี่ย เดี๋ยวเราถ้าเราจะเข้ามาในเกมดอเนี่ย เราจะพูดกับคนดูเป็นประจำครับ และวันนี้เราก็จะมาพูดกันยาวๆจนถึงด่านห้าสิบกันเลยทีเดียว คือ สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกคนมากเลย คือทุกคนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างแล้วช่วงนี้ นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ มีสุขภาพได้แข็งแรงนะครับ ก็ ก็อยากให้ทุกคนอยู่และดูช่องของผมไปนานๆนะครับ เรามีนะครับ ใครที่มีไลน์ถือว่าโชคดีไปสุดๆเลยนะครับ คือผมก็กำลังเปิด เปิด เปิดอะไรนะ เปิดรับสมาชิกครับ โอ้โห เปิดมาเจอดูปเลยทีเดียว ประตูที่ห้า ก็ต้องเป็นประตูที่หกครับ แล้วประตูที่เจ็ดต่อเลย ประตูที่แปดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อเลยนะ คือใครที่ชอบเล่นเกมดอก็สามารถ search ลงมาได้ แล้วใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับเกมอะไรอีกก็สามารถ พิมพ์มาได้ตรงความคิดเห็นด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค นะครับ เผื่อใครไม่รู้ว่าความคิดเห็นอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกเลยนะ คือความคิดเห็นจะอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ หรือใครที่ยังเป็นเด็กอยู่นะ ถ้าไม่รู้ก็ สามารถถาม ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ได้นะครับ ถ้ามีพี่สาวก็ ถามได้นะ ถ้ามีพี่ๆอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องมืดนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้สึกเหมือนจะเป็นห้องมืดครับ เราต้องเตรียมตัว คือตอนนี้ถ้าเราเข้ามาในห้องนี้เราจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะ เออ หลังจากที่ เราจะเล่าเราจะพูดกันยาวๆเลยนะ ตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่เลย โอเคตอนนี้เราก็หาเก็บเงินไปทั่ว ตรงนี้คือผมมองไม่เห็นผมมองเลยไม่เห็น อันนี้ก็ น่ากลัวใช้ได้ เราควรจะอยู่ในแสงนะ เราต้องรอ ระหว่างที่รอเนี่ยก็ ก็ต้องคุยกับทุกคนไปด้วยนะ สามนาทีห้าหกแล้ว ระหว่างที่รอนะครับอู้เนี่ยมามา อุ้ย ประตูที่สิบสอง อุ้ย อ๋อ อุ้ย ก่อนไม่น่าเล่นเลย ออกดีกว่า ทุกคนให้เลือกระหว่างเล่นนานๆกับผมเนี่ย ทุกคนจะเลือกอะไรครับระหว่างเล่นนานๆกับผม ผมว่าก็อยากเล่นกับทุกคนบ่อยๆนะ เดี๋ยวผมว่าผมพาทุกคนไปเล่นด่านอะไรดี เราเล่นด่านนี้กันดีกว่านะครับ ขอตัดไปตอนเข้าด่านเลยแล้วไม่รอเวลาเล่นกันเลยดีกว่า ผมชอบเล่นแมปบ้าๆแบบนี้ด้วยสิอุ้ยเขาคุยกันกี่แล้วเนี่ย เล่นเลยเลยเลย โอ้ยมาละมาละอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ชายหาดดูชายหาด รู้สึกจะดำปิดปี เหมือนตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ ไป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  อุ้ยมันจะเกิดมันจะเกิดแล้วมันจะเกิดแล้วไปแล้วเด้อจ้ะ ช่องนี้ไม่มีคำหยาบแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไปไปไป ดูดีดูดีดูดูดีดู โอเคโอเคมาดีมาดี ดูดู ไม่ค่าเหรียญมีค่าเราเหรียญนะ ติดตามนะ อ้ามันมาแล้ว ไม่อยากเชื่อ เอ้ย เอ้ยเซนเซอร์ ในบอกไม่มีคำหยาบเลย เอ้ย อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนเป็นไรมีคนเป็นไรมีคนเป็นไรเดี๋ยวเราเอาไฟฉายลงก่อน ตอนนี้ต้องต้องต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะตอนนี้ รู้สึกเหมือน
No. What now?
เพื่อนเรา เดี๋ยวเราไปช่วยกันเนี่ยนะครับวันนี้เล่นเกมมันๆนะครับพี่น้อง โอ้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 อี ไอ โอ้เอียสกา ไปไปไป อะไร อะไรทุกอย่างนี้แต่กูไม่เห็นผีหลอกวิญญาณหลอน
No. What now?
ไม่อยู่แล้วจ้าพี่น้องแอบดีกว่า ผมแอบดีกว่าตื่นแล้วฟิล์ม ว้าวไม่อยากเชื่อเลย
No. What now?
แอบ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 
No. Fiddlesticks. What now?
Oh my god โลกนี้อย่างน่ากลัวเลย
No. Fiddlesticks. What now?
โอ้ยตายเลยเออเออ
No. Fiddlesticks.
เลือดไหลได้ด้วย
What now?
บายบาย